ไปแล้วครับท่าน <laughs> ปากก็บ่ได้
อัดคลิป อะไรฮะ ปากบ่ได้อัดคลิปอยู่ ปากแล้วเป็นหยัง
คุยปกติบ่ได้เป็นหยัง ตามภาษาบ้านนอกบ้านนา กำลังสิเดินทางไปแก่งกอก
ไปหลัก35
อ้ายคือสั่นแท้วะ
เองจังเบิ่งว่าหล่อโลดเองนี่ มันเป็นหยังวะ
พวกหันลงก็บ่พากันเบิ่งเนาะ
เออ หัว ขายกันยังเอ้ย
โอ้ยถนนงามงาม
ทิวทัศน์ธรรมชาติบ้านเฮาเด้อ
อืมงามอีหลี โอ้ยได้บ่อนงามอีหลี มีเงินสิซื้อขากันสั่นจักอันหนึ่ง300,000ซื้อมาไว้อัดคลิปเวลาไปหั้นไปนี่ได้ธรรมชาติงามงาม ถนนทางนี้ก็ดีอยู่เนาะเฮ้ยเนาะ คัก
ถนนหลัก ถนนหลักแต่สมัย ได้แล้วแต่ว่า อันยังบ่ทันได้เป็น ลมจ้ะ
จังว่าเจ้าให้สีดังก็ได้ อาจารย์อะไรมา
มันเข้าบ่แล้ว
<laughs>
เขาฮู้กับปูบ่แหละ
อืมตัดออก บ่ได้บ่เอาก็ตัดออก โอ้ย
ฮัลโหลกำลังจะไปเรียนแล้ว
เกี่ยวซา
กำลังสิไปซื้อกกไม้กกกล้วย กล้วยหอมกล้วยน้ำว้ากล้วยตานี
สิเข้าพรรษาแต่ก็เริ่มปลูกกล้วยแล้ว ยังปลูกบ่ได้
นี่คือเส้นทางไปหลัก35
ลัก เส้นปากเซ
เส้นปากเซ
เส้นอัตตปือ
เส้นอัตตปือ
แต่ว่าตอนนี้กำลังสิไปรักษา
ตอนนี้กำลังสิไปหลักซาว
อยู่
แม่นบ่เลย
รักษา
หลักสาม <laughs> ตายเลย
รักษาอยู่ซะเลยเนี่ย กันบ่ฮู้เก้อ
รักษาโว้ย
เกยหลักสามไปเว้าหลักสาว
รักษาไม่ใช่รักษา ไม่ใช่รักษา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 ถูกแล้ว
อันนี้ก็คือการเดินทางของชีวิตประจำวันเนาะ ไป นี่ที่อยากไป อยู่ไม่ได้เงินเยอะมันร้อน <laughs> ไปซื้อกกใหม่จักหน่อยหนึ่งเอามาปลูก
ต้องคนได้
ว้าซะ ผู้ว่าได้ทางหนา สองคน เสือลายตากะโลข้างแน่
ใส่ส่งให้ใส่ส่งคักแม่ด้วยจ้า
ใส่ส่งเน็บในคักแน่ เกิบผ้าใบสีแดงคักแน่ แซงห้าแซงกำลังจะแซงมัน
กำลังสีแสง
ว่า18บ่เนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งผู้ว่าว ว้าบ
ร้อยปีหมื่นปี กำลังจะสิไปซื้อ เราสิไปซื้อจ้า เราสิไปซื้อไปซื้อไปซื้อเราสิไปซื้อ หมากกล้วยกกล้วยปักกกล้วยกกกล้วยประมาณหมากกล้วยบอกผิด กกกล้วย ກຳລັງຊິໄປຊື້ໝາກກ້ວຍ.
ກຳລັງຊິໄປຊື້ໝາກກ້ວຍ.
ກຳລັງຊິໄປຊື້ກໍກ້ວຍ. ກໍກ້ວຍກັບໝາກກ້ວຍຄືກັນ.
ຕົ້ນກ້ວຍ ໄປຊື້ໝາກ ກົກໄມ້ ກ້ວຍຫອມ.
ກ້ວຍຫອມ ກ້ວຍ ກ້ວຍ ກ້ວຍຫອມ.
ກ້ວຍຫອມ
ກ້ວຍຫອມ
ເອີ ກ້ວຍ
ກ້ວຍ ກ້ວຍ ກ້ວຍ ກ້ວຍນະຈ້າ. ກ້ວຍຫອມ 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 ກ້ວຍຫອມ. ເອີ ຈະໄດ້ ອາຈິມບະ.
ຍັງກໍ
ມັນເປັນເວລາມາຫຍອກກັນຕົງນີ້ຈ້າ ເວລາມາຖ່າຍຄລິບ.
ໃສ່ສະບູທັອບຢູ່ໃສລະ? ໃສ່ສະບູທັອບອອກມາ.
ເຮືອທາງກຳລັງໂຄ້ງຈ້າ ກຳລັງຈະຊິໄປ ຊິໄປປາກເຊຈ້າ. ໄປຊື້ຢູ່ປາກເຊຈ້າ ຊື້ບັກກ້ວຍຢູ່ປາກເຊ. ໄປທາງລັດຄັບ ໄປທາງລັດປາກເຊ. ທາງຫຼັກ 3 ຄັບ ທາງລັດຈ້າ. ຫຼັກ 50 ເລີຍຈ້າ.
ໄປຫຼັກ 3
ຫຼັກ 3 ຈ້າ. ເອົາເຊຍຫຼັກ 4 ເລີຍຈ້າ.
ເອົາບໍ່?
ຫຼັກ 4 ກໍຫຼັກ 5 ຫຼັກ 6 ຫຼັກ 7 ຫຼັກ 8 ຫຼັກ 9 ແລ້ວກໍຫຼັກຈັກບໍ່ເຊເດີ. ວ້າວ ມາໄວ້ຕອນມາຫຍອກກັນຕອນນີ້ຈ້າ. ນີ້ຍາມມາຂຽນເນາະປາລາຍ. ໂອເຄ ຜູ້ຊາຍລະຄື ຖ້າເພິ່ນນະພູດຕົນຕອນໜ້າມັນນະ ເອີຍ ໜາວ ກຳລັງຈະຊິເດີນທາງໄປປະເທດນອກເດີ. ກຳລັງຊິໄປເອົາອັນເດັກນ້ອຍເດີ ເດັກນ້ອຍທີ່ລູກນາງທີ່ຖ່າຍຮູບຢູ່ເດີ. ເດັກນ້ອຍນີ້ກະເດັກນ້ອຍຊື່ວ່ານາງເຈດຊະດາເດີ ຜູ້ຍິງກັບຜູ້ຊາຍ ຜູ້ຊາຍຊື່ເຈດຊະດາ ຜູ້ຍິງກໍຊື່ນາງເຈດຊະດາ ໃສ່ກັບ
ໄດ້ຊິໃສ່ສົ່ງ ເຮັດຕົວຢ່າໄປເອົາລົງໄປເລີຍ. ຄັນໂຕໄປເອົາລົງນັ້ນ ຊີວິດໂລກນີ້ມັນເບິດແລ້ວນະ.
ຖ່າຍພະແດ່ ພະສວຍ ພະເດີ ພະນຳເງິນນຳທອງມາໃຫ້ເດີ.
ມັນບໍ່ໄດ້ພາບນິ່ງແລ້ວນີ້.
ບໍ່ຕ້ອງຖ່າຍແລ້ວ.
ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍແລ້ວ ເຈົ້າດຶງໂຫນໄປໂຫນມາຢູ່ ມັນບໍ່ນິ່ງແລ້ວໂທລະສັບນີ້.
ລົງຢູທູບ ຢູທູບເບີອີຫຍັງນັ້ນເດ້ ມັນບໍ່ໄດ້ພາບຊ້ຳນີ້ນະ. ກຳລັງບອກວ່າ ກຳລັງຊິໄປຫຼັກ 35 ເດີ.